I've been in your waters. I know one thing for sure. I've never been so close before. It's one way or the other.
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมพูดเป็นบางอินเดีย
สวัสดีครับ
ไม่คุณอีฟคุณพาผมมานวดหรือไงเนี่ยดูที่ดูทางดิ
ไม่ใช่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 
หน้าร้านนวดเนี่ยไม่
ไม่ใช่คุณไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
วันนี้ผมบอกเลยว่า ผมจะเปิดประสบการณ์ของคุณผู้ชมและของพวกเราทั้งหมด
ทำอะไรเนี่ยพานวดเหรอ
ผมจะพาคุณมานวดบ้าหรือคุณ
บ้า คุณบ้ากลางไหมผมต้องคิดอย่างนั้นอ่ะ
บ้าคุณ
ไม่รู้ว่า
บ้าเหรอเออถ้าคุณมากับพี่อ้นนะเออไม่แน่
พามานวด อ๋อเออใช่มันเป็นไปได้
ใช่ป่ะเออแต่มากับผมเนี่ยไม่สถานที่
เหมือนกันเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกัน
คือสังเกตไหมตั้งแต่อาหารอินเดียแล้วเราอยากจะหาอะไรที่เป็นแบบว่าอาหารนานาชาติอ่ะ
อืม อ๋อถูกต้องครับ
เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมของนานาชาติไปอยู่มาตั้งรกรากอะไรอย่างเงี้ยแล้วผม
คนประมาณนี้ เสื้อผืนหมอนใบ
ใช่แล้วก็เอาอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยหมอนหายเสืออยู่
แล้วนี่เป็นร้านอาหารอะไรเนี่ยที่คุณพามาตรงเนี้ย
ร้านอาหารเนี้ยผมบอกเลยว่ายังไม่มีใครเคยทำ
มาเขารีวิวในวงในแต่เป็นรีวิวแค่อาหารเฉยๆอ่ะผมอยากรู้ว่าคุณพามาร้านอาหารประเทศอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ใช่ ประเทศที่แห้งแล้งและยากจนหนึ่งในประเทศของโลกเอธิโอเปีย
ประเทศอะไรครับ แห้งแล้งจริงด้วยหลังจากได้ดมก็พูดได้ 2-3 คำ
ว่า
กินขี้มาใช่ไหม
เขาอยู่ประเทศเอธิโอเปีย
ก็พูดได้เหมือนเดิม 2-3 คำ โอเค
คือเราอยู่ที่ซอยนานา คือคนปกติจะคุ้นชินกับอาหารจีนอาหารอินเดีย
ถูกต้องครับ
และซึ่งหนึ่งในชนชาติที่มาอยู่ในประเทศไทย ไม่น่าเชื่อนะ คนละซีกโลกคือเอธิโอเปีย เอาเด็กคนละซีกโลกแต่มาอยู่นี่เราต้องอยากรู้แล้วว่าอาหารการกินของเขาอะกินยังไง
เป็นพวก
เหมือนประเทศไทยไหม
ไปกินได้ยัง
ผมนัดคุณโซเฟียแล้วละ
โซเฟียลาอาชีชีเลยผมแกะเสียงหมด
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในเป็นไงนะครับผม
ครับ
ไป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 
ไม่ใช่ยอเยียว
ยะ
เยียว
ยะ
เยียว What is a food recommend in
เอธิโอเปีย
Ethiopian food recommend for your restaurant?
Okay, this one all veggie.
This is in name
Yeah, veggie combo.
Beauty combo one this one yeah
በየአይነት. Chicken and egg.
Chicken ไก่ไก่อะ
Yeah,
Okay right
chicken and egg.
อ๋อไก่กับ ไข่แล้วก็หมักในเครื่องเทศ
And this one ጥብስ.
ไม่ฟังนี่ไม่เท่าไหร่อันนี้ก็แปลอยู่นะ เออกูไม่รู้จะฟังใครเลย
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนแรกก่อนเปิดประตูเข้ามาผมหวั่นๆเหมือนกันนะคือเหมือนแบบว่ามันสถานที่เราไม่เคยมาถึงอยู่ในประเทศไทยก็เถอะ
ครับ ด้วยมันน่ากลัวพูดจริงๆอ่ะ
เออมันน่า
ด้วยทรงซอยด้วยอะไร
ซอยค่อนข้างน่ากลัวแล้วแต่พอเปิดมาปุ๊บน่ารักมาก
ผู้คนเขาอะดูเป็นกันเอง
เออเป็นกันเองมาก
ไม่ว่าจะเป็นคนที่มานั่งทานหรือว่าเจ้าของร้าน
ใช่เป็นกันเองมาก
เขาดูแบบเป็นเลี่ย
แล้วคือแบบว่าก็ถามเขานะเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นคนเอธิโอเปียแท้ๆเลย
แอบคุยตอนไหน
ตอนที่กล้องคัดอยู่ผม
อ๋อ
speed เลยผม
speak กับไม่ speak อ๋อคุณก็แอบคุยกับเขามาว่าแบบเฮ้ยคุณมาจากไหนคุณใช้ชีวิตอยู่นานเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่คือประมาณว่าประเทศเขาอะค่อนข้างยากจน
อ๋อคุณ
แล้วก็ถ้ามาอยู่เนี่ยผมว่าสบายกว่าอะไรอย่างนี้
โอเคก็เป็นประเทศที่แห้งแล้งนั่นแหละฮะ
เป็นประเทศที่ไม่ติดทะเลอะไม่มีทางออกเป็นทะเลอะ
เพราะว่ามันแห้งแล้งมาก
โหนะ
Ethiopian Restaurant ร้านอาหารของชาวเอธิโอเปียนแท้ๆอะไรเงี้ย
แท้แท้แท้มากแท้มาก เดี๋ยวเราลองมาดูว่าอาหารจะเป็นยังไง
ครับ ได้ครับ
โอเคนะครับ
<laughs> This one incense.
Yeah.
อันนี้คือ
Yeah, incense.
อ๋อ
Ethiopia tradition incense.
What is this? Incense.
Yeah,
Yeah, okay.
คล้ายๆเหมือนแบบ
yeah. This one
การบูนบ้านเราไหม
พิมเสน
พิมเสน
same tree,
Incense.
พิมเสน
tree.
โอเค
This
เป็นเหมือนสมุนไพร
one barley.
ขึ้นที่เอธิโอเปียเท่านั้น
Yes.
บาเล่
Yeah, barley.
Rice barley.
Barley. You know barley?
บารี
I know barley.
Yeah, Ethiopia.
Yeah, okay.
Only Ethiopia, no Africa or this one Ethiopia.
อ๋อ
คือ
Yeah,
มาจากเอธิโอเปียโดยเฉพาะเลย
no Africa.
โดย เฉพาะ
This one. Yeah.
จอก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 
จัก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 
This is sound.
Yeah.
ซาวซาวจักจัก จัก
This one sugar. Put sugar.
หนึ่งช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งช้อนอ๋อคือเขาต้องแบบ
Sugar all.
ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลแล้วก็เดี๋ยวเทอีกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง ครับ อันนี้คือแบบวิถีและมนต์เสน่ห์ของการกินกาแฟของเขาเลยอ่ะก็ต้อง
โอเค
เป็นกูไง
For you, for you,
for you ต้องเป็นกู
for you. Don't drink.
โอ้
How do you feel?
กูเฮ้ยหอม very good
Very good.
Yeah.
very good
Yeah. Very good.
Yes,
ጥሩ ያኔ ጥሩ.
ชื่อ
จูรู
Yeah. Good ጥሩ.
จูรู
เนี่ยเวลาลูกค้ามาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟไอ้ original coffee เนี่ยของเขาให้กับคนที่นั่ง
Yeah.
เอธิโอเปีย
ข้างหน้า
คือคุณผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าแม่งคือแบบ feel แห่งการกินกาแฟอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อนอะ
Yes, I can.
คือผมจะบอกว่าถ้าเป็นประเทศไทยก็สมุนไพรแน่ คือเติมได้นะครับ ชอบอะ
ร้อย
มาแล้วจ้า
แต่ละอย่าง
คือผมประทับใจมากคือน่ารักมากอะเขาอุตส่าห์ไปเปลี่ยนชุดประจำชาติอะ
เป็นเหมือนเดรสไม่ใช่แอฟริกันนะคือเฉพาะเอธิโอเปีย
ไม่ใช่เฉพาะของเขาเท่านั้นเพื่อมาเสิร์ฟเราอะประทับใจแบบ ถ้าจะเป็น the best ในเดือนนี้ผมบอกเลยตรงๆ
ครับ
อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะ
โอติอะไรที่มัน so very spicy อ่ะคือต้องบอกงี้นะผมว่าเป็นคนไม่ค่อยอยากกินอะไรแปลกๆใช่ใช่
อะไรแปลกๆใช่ป่ะแต่ว่าคุณทำรายการกินกับท่องเที่ยวอะผมบอกเลยว่าอาหารท้องถิ่นคืออร่อยที่สุดสำหรับเขาเว้ยลองกินเปล่าๆก่อน
เออผมเข้าใจเข้าใจ เอาด้วยตัวแป้งอย่างเดียวนะมันเปรี้ยว
ติดแค่
โคตรเปรี้ยว
อุ้ยเปิดประสบการณ์ใหม่ว่ะเปรี้ยวมากไอ้แป้งเนี่ยผมรู้แล้วมันเหมือนอะไรเพราะเหมือนเป็นหมักกับโยเกิร์ตอะ
เปรี้ยวมาก เออเปรี้ยวมากเลยว่ะ
เปรี้ยวมากลองจิ้มกับนี่นะดูว่ารสชาติเป็นไงคล้ายๆมัสมั่น
ใช่คล้ายๆสปาเกตตี้คล้ายๆมัสมั่น
เครื่องแกงอร่อยมากเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้อีกจิ้มของเขาเนี่ย
มันเป็นยังไง
อ๋อเป็นโยเกิร์ตเลย
หลังจากที่ดมไปอะความรู้สึกแรกคือมันโยเกิร์ตไง
ไม่แนะนำให้กินเปล่าๆเพราะว่าเราไม่คุ้นชินกับรสชาติอาหารน่ะ
ใช่ เนี่ยกินอยู่ยังไม่คุ้นเลยเนี่ย
ไม่คุ้นมากเหมือนทุกอย่างจะมีรสเปรี้ยวไหมคุณว่าไหม
มันเปรี้ยวมากพูดจริงว่ามันเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากเอางี้ลองไก่ดูนี่ครับคุณผู้ชมขอคือต้องใช้มือเขาไม่มีช้อนให้นะนี่ครับมาเป็นน่องนะครับลองดู
ไก่ก็เป็นไก่แบบ ใช่ อร่อยไหม
เอาตรงนะอยากได้ข้าวสวย
เออ
แล้วมากินอาหารเขาละต้องกินในแบบฉบับของเขาเขากินมือกันนะ
เออ อร่อยเหมือนผัดเปรี้ยวหวานเลยว่ะ
อร่อยเนอะอร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะเหมือนมัสมั่นอ่ะ
ไก่อร่อยมาก
รสชาติเข้าปากไก่อร่อยมากอร่อยมากๆ
พอเริ่มกินไปเรื่อยๆเริ่มเข้าปากโอเคมาลองอันนี้ดีกว่าผมอยากกิน
อันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนกะหรี่ปั๊บไหม
ประมาณผมว่าเหมือนปอเปี๊ยะว่ะ
เอาเหรอ
ดูไส้ดิไส้เป็นผักอะเราเลือกแบบผักมาเขาเลือกแบบมีแบบบีฟมีแบบอะไรเงี้ย
อ๋อเราเลือกผักมา
ใช่สังเกตจริงๆพวกอาหารของชนเผ่าหรือแบบคนพื้นบ้านจริงนะส่วนใหญ่เขาจะกินเป็นพวกแบบมังสวิรัตินะถ้าสังเกตจากร้านอาหารอินเดียหรือว่ามาอันนี้ก็เห็นส่วนใหญ่เป็นผัก
ใช่ คิดเองนะ
อ่า
กูว่าจริงๆอ่ะเนื้อสัตว์อ่ะถ้าล่าตามธรรมชาติอ่ะแม่งหายาก
ใช่
แล้วแพงมากด้วยถ้ากินเป็นผักกับแป้งอ่ะ
ใช่
จะง่ายสุด
ผมเคยล่าสัตว์อยู่สมัยเด็กอ่ะ
เฮ้ยคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
เนี่ยป่าเขาใหญ่
อ๋อเขาคุณอยู่เขาใหญ่เหรอ
เคยดูอังกอร์ไหม
อายุหูยน่ากลัว
ไม่เหมือนตัวเล็กกว่า
แล้วมึงจะพูดทำไม
<laughs> คือเสือเนี่ยเข้าใจใช่ไหมสัตว์ที่มันออกล่านักล่าอย่างเสือ
นักล่านักล่า
อ่ะอย่างเสือชีต้า
นักวิ่ง
อันแน่จระเข้
นักว่ายน้ำ
เอาไก่
นักเก็ต
เฮ้ยอะไร
ฮะ
อ๋อเป็นนักเก็ตอ่ะมุกจบ
ใช่
<laughs> แวะมาเล่นอันนี้มุกจบเลย
เรื่องเสือเนี่ยผมเนี่ยห้อยเขี้ยวเสือปู่ผม
เหรอ ยังไง
ห้อยหลวงปู่เข็มเข้าไปเสือเนี่ยอยู่ตรงหน้าเลย
เออไปเนี่ย เอาเฮ้ย
ปู่ผมเนี่ยยื่นมือเข้าไปกะจะเบรกมันหายเลย
โอ้โหเสือหายไปเลย
มือปู่กูเนี่ยหายไปเลย
เราก็น่าหายแหละว่าแล้วทำไมปู่เขาเดินอย่างนี้
กูจะกินได้หรือยังอ่ะ
ได้แล้วเพราะว่า
โอเคนะนี่คุณผู้ชมขอลองชิมหน่อย
และ
เหมือนปอเปี๊ยะนี่
ยิ่งจิ้มกับอันนี้ยิ่งอร่อยไปอีก
อร่อยมาก
บอกให้
โอ้เว้ยกูนั่นเท่ากับว่าอาหารก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะกับประเทศไทยแต่แค่เหมือนรสชาติมากกว่า
ใช่ เครื่องเทศวิธีกินวัตถุดิบแบบคล้ายๆกัน
ทีนี้เราลองมาที่เป็นสลัดรวมไหมคือผมอ่านแวบๆเมื่อกี้เหมือนน้ำจิ้มเขาจะเป็นโยเกิร์ตอาจจะหาได้ตามธรรมชาตินะเพราะ
ถูกต้อง โยเกิร์ตเขาคงเหมือนกับพวก
มันเป็นนมงัวหมักแล้วเขาถือว่างัว
วัว
งัว
วัว
งัว
วัวแหวนวัว
วัว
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 งัว
วอวัว
วออัว
วัว
งัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเขาเลี้ยงสัตว์ของเขาอะ
ตอนเขาเลี้ยงอะไร
งัว
วัว
งัว
โหนี่ก็รอชั่วโมงแล้วคลิปเนี้ย
วัวมาถึงสลัดของเขาบ้างสลัดนิดนึง
เฮ้ยเอาขโมยเหรอ
เปลี่ยนเมมมาดีเมื่อกี้
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นบีฟอร่อยเหรอสเต็กอะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะ
เอาตามความเข้าใจไหมเนื้อผัดกระเทียม
ครับ จริงเหรอ
ใช่รสเดียวกันเป๊ะ
กินผักกันดิพี่ผมว่าเปรี้ยวแน่เลย
เหมือนเขาใส่น้ำมันเล็กๆเนอะ
เออมันมากเลย
ลองดูลอง
เปรี้ยว
ไอ้ที่มันไม่ใช่รสที่เรารู้สึกอะ มันมีความนัวๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะแบบบอกไม่ถูกอะคือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเหมือนมัสมั่นหมดแต่งเทศนะ
ลองอันนั้นก่อนผมจะแวะเต้นเฉย
แหมเต็มมา
คุณผู้ชมอยากให้ผมหยิบให้พี่กินไหมครับได้ครับผมหยิบให้ดู
ไม่มีใครพูดเลยเฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยไม่เอาอันนี้อร่อยชอบ
ใช่เหรอ ข้างล่างมันเป็นเนื้อแต่เนื้อเขากลิ่นแรงนะ
อาจจะเป็นเนื้อเขาก็ได้เขาตัดเนื้อคนกินเนื้อคนได้แป้งเขาเนี่ยถ้ากินกับเครื่องเทศของเขาอะผมว่ากินกับ
เอ้าเดี๋ยวก่อนคุณเรียกว่าอะไรนะ
แป้ง
เอ้า
เอาโอ้ยหน้ากูก็เละอยู่แล้ว
คือ
ไอ้นะแป้งได้เฮ้ย
คือ
แปะไม่ได้แป้งเฮ้ยมันเล่นไม่ได้แป้งโอ้ยเหี้ยพอแล้วโอ้ยแป้ง
คือ อะไร
โอ้คุณผู้ชมก็หากันที่แต่ที่แต่แล้วเนี่ยคุณผมอยากบอกว่าเขาต้อนรับคนไท อยากให้ทุกคนมาลองเอธิโอเปีย ซึ่งมันเป็นคนละทวีปซีกโลกกับของเราเลยนะเราไม่สามารถรู้ว่าบ้านเขากินอะไรอะแต่ว่าแม่งมีในประเทศไทยเว้ยทุกคนต้องมาลอง
ใช่ อืม อืมต้อง Ethiopian restaurant
restaurant ไปเราไปกินกันหน่อยไป
เอาให้แจ๊บเขาหน่อย
ที่นี่นะให้แจ๊บนะ
สำหรับบอกราคาก่อนราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์วัง
ราคาไม่แพงอากาศด้วยอะไรด้วยนะ
บรรยากาศดีดูสิให้แจ๊บเขาสักนิดนึงคุณนิฟ
เอาเป็นแจ๊บนะ
แจ๊บครับ โอ้ยสามแจ๊บครึ่งเลยเหรอ
สามแจ๊บพึ่งเพราะอะไรบ้างผมอย่างที่เราเคยบอกว่าแจ๊บเนี่ยไม่ใช่เฉพาะอาหาร
ถูกต้องไม่ใช่แค่รสชาติ
มันเป็นแบบบรรยากาศที่เนี่ยคือเดินเข้ามาคนเอธิโอเปียน่ารักมากผมอยากจะบอกว่าอย่าไปคาดหวังว่าอร่อยไม่อร่อยคาดหวังประสบการณ์ดีกว่าว่ามันจะได้อะไรก็เดี๋ยวเราจะพยายามหาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
ครับ เอางี้พอ
EP นี้ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอ
ครับ
EP หน้าว่าเราไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรถ้าใครมีอาหารประเทศแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะได้ ครับ
ส่งมาได้โอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมวันนี้
ภาษาอะไรวะ
ภาษาเอธิโอเปีย
คุยมาตั้งนานพูด
ศึกษามา
โอ้ยจะจบคลิปแล้ว